ครับเรามาดูกันนะครับบูธนี้นะครับ บูธนี้เขามีอะไรครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับบูธนี้ทำอะไรกันครับ
กวนกะละแมนะคะ
กวน
กะละแมมอญโบราณนะคะ อันนี้เรากวนจากข้าวเหนียวเม็ดกับกะทินะคะ แล้วนี่เราก็เริ่มใส่น้ำตาลแล้ว
ค่ะวันนี้พวกเรานะคะมากวนกะละแมกันที่ฟาร์มเห็ดป้านา เป็นการรักษามรดกภูมิปัญญาของชนชาวมอญที่เราจะกวนกันตั้งแต่ข้าวเหนียวเม็ดนะคะข้าวเหนียวเม็ดของเราเนี่ยจะกวนโดยที่เราจะไม่โม่เลยนะคะ เพื่อความเหนียวนุ่มโดยธรรมชาติของมัน ของเราจะไม่ใช้แบะแซและเราก็ไม่ใช้สารกันบูดเพราะว่าของเรากวนนานนะคะ 7-8 ชั่วโมง เพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วตอนนี้นะคะกะละแมเราก็เป็นโอท็อปของจังหวัดปทุมธานี แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของจังหวัดปทุมธานีค่ะ แล้วยังไงถ้าเผื่อว่ามีโอกาสนะคะ ก็ไปดูที่งานวัฒนธรรมที่สยามพารากอนวันที่ 13 14 15 นะคะ เป็นการสืบสานมรดกที่นั่น ทีนี้กะละแมของเราเนี่ยพูดกันอีกทีนึงแล้วมันเป็น วัฒนธรรมซึ่ง คนอะไรอะคนโบราณจะทำขึ้นเพื่อให้กับญาติผู้ใหญ่ แล้วก็เอาไปทำบุญนะคะ ถือว่าเป็นขนมมงคล เพราะมันมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็มันมีความหวานหอมนะคะ ของเราเนี่ยมันหอมจากกะทิสดนะคะ จากชุมชนแล้วก็น้ำตาลโตนดมันจะหอมมากกว่านะคะ เพราะว่าของเรามันใหม่ ของเราจะอยู่ได้แค่ 10 วันนะคะ เพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดอย่างที่บอกกันไปแล้วนะคะ มันเป็นการสืบสานเมื่อก่อนนี้เขาจะให้หนุ่มสาวมากวนนะคะ มากวนคู่กันแบบนี้นะคะ เวลากวนก็จะต้อง
เขาจีบกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้จีบได้ไหมเนี่ยอยากจีบหนุ่มแล้วว่าตอนเนี้ย
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
อันนี้เราจะกวนตามกันนะคะ
ชิมก่อนได้นะคะ
เพื่อไม่
ให้หนุ่มๆมาชิมเนี่ย
หนุ่มๆลองชิม
มา
งั้นป้านาจัดเลยนะคะ
น้อง
ค่ะได้เลยค่ะป้านาแจกได้เลยค่ะ ลองชิมดูสิคะ
เหนียว
อร่อยไหมเล่า
อร่อยไหมคะเยี่ยมไหมคะ
อร่อย อ่า อันนี้คนกวน
เราจะเห็นได้ตอนน้องเขาดึงนะคะ
ต้องป้านาค่ะต้องป้านาต้องอยู่ใกล้ๆหนุ่มอะค่ะ
มันยืด หน่อย ป้า นาย
ไม่ได้เลยค่ะ
ลองยืดถึงความเหนียวนุ่มของมันสิคะ ค่ะ
เดี๋ยวยกให้เลยอันนั้นน่ะไม่เป็นไร
ยกให้ป้านาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้านาด้วยนะคะ ที่ให้มีโอกาสให้เราได้มา
ผมเห็น
สืบสานมรดกที่นี่
อีกค่ะต้องทำยังไงอ่ะ
ถ้าอยากทานอีก
ค่ะถ้าอยากทานนะคะของเราเนี่ยก็ติดต่อป้านาก็ได้ หรือว่าเรามีเพจ Facebook นะคะกะละแมรวงข้าว แล้วก็จะขายอยู่ที่นวัดวิถีทุ่งนามอนที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนสเปลนะคะ เป็นชุมชนขึ้นห้าง
ตรงนี้มีเสีย
และตอนนี้ก็ยังมีออกบูธอยู่ที่ศูนย์การค้าเซียรังสิตค่ะ เป็นโอท็อป East and Art นะคะก็ไปเที่ยวกันได้นะคะ
สงกรานต์
ก็จะงานจะหมดวันที่ 6 ค่ะ วันที่ 6 พฤษภาเมษายนนี้ค่ะ
เบอร์โทร
ถ้าเบอร์ติดต่อของที่นี่นะคะ ก็คือเบอร์ 083-884-9747 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งคือ 091-848-0119 ค่ะ แต่ถ้าเปิดดูในกลุ่มอาชีพกะละแมรวงข้าวนะคะ ในเพจ Facebook ก็สั่งได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้รับออเดอร์อยู่ค่ะ เพราะว่ามันใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วก็เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นปีใหม่โบราณที่เราจะต้องเอาขนมโบราณคือขนมกะละแมเป็นไปให้ผู้ที่เราเคารพนับถือนะคะ